ความเดิมตอนที่แล้ว
มีใครอยู่ตรงกลางบ้างไหมอะตรงเนี้ย เปิดไฟหน่อย เอาเปิดอันนี้เปิดไฟ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นพวกเดียวกับเราอะไม่เห็นมีชื่อขึ้นเลย
ใช่มันจะไม่บอกไงต้อง
จะไม่บอก
ต้องตอแหลกัน
อ๋ออันนี้คือเดาแล้วใช่ปะ
ใช่
ใช่เมื่อกี้
อ๋อโอเคโอเค
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮะ
ใช่เมื่อกี้ชื่อคุณแป้งก็ขึ้นอยู่กับเราไงไซล่างอ่ะ
ทำไมโซล่ามีดาบ
ไซล่าง
แต่คนอื่นจะไม่เห็น
โดนโซล่ามีดาบอ่ะ
โซล่าโซล่าโซล่าใช่ไหม
ฮัลโหลเสียงเขาเบาเหรอทำไมทุกคนพูดแทรกหมดเลยอ่ะ
ได้ยินอยู่ได้ยิน
เขาบอกว่าเมื่อกี้ชื่อมันขึ้นนะเออเขาเห็นชื่อคุณแป้งไงเลยพยายามวิ่งไปหาคุณแป้ง
อะ
สายล่างอ่ะสายล่าง
หรอไม่เห็นอ่ะ
สายล่างตอนเข้าเกมนะครับผมเข้า
เกมปุ๊บจะเห็นสายล่างครับผม
อุ้ยพวกเราไม่ดีอ่ะ
เอ๊ะแบบ
ใช่ปิดแชทไปหรือเปล่า
กด enter ลองดู enter ดู
ไหมหรือเปล่าเนี่ย
ลองกด enter ดูจะ
กดที
กด enter
มันก็
อ๋อ มันมีเขียนตอนแรกใช่ไหมโอเคโอเค เห็นละ
ใช่ใช่
ใช่
ดูไม่ทันกด enter ได้
ไปเลย
จะได้ดูเอาไว้ดูเอาไว้
รู้ทริคละ เดี๋ยวเราจะฆ่าทุกคนให้หมด
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
นี่ยังไม่ใช่เวลายันเดเล่ค่ะ
ทำไมมันต้องสูง
เหรอ
ทำไมมันยืนปั๊บ
นี่เดี๋ยว
ไหนไปไหนไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร
แป้งเดินอยู่ข้างนอกเห็นแป้งเดินอยู่ข้างนอก
แป้งอยู่นี่
แป้งกลับเข้ามาแล้วแป้งกลับเข้ามาแล้วแป้งเป็นคนบริสุทธิ์เข้าใจไหม
ปิดไฟเปิดไฟเล่นได้ไหมเนี่ย
ที่สุดที่บอกว่าจะฆ่าทุกคน
แป้งมีดาบทุกคนเห็นไหมดูสิดาบมันสวยงาม
ดาบมันสวยงาม
อุ้ยใครตีคุณแป้งอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอู้นั่นไงนั่นไงเองได้เองได้เอ้ยยะเอ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
โอ้ยคุณแม่ผมขอโทษ
โอ้ my god
ผมไม่ได้ตั้งใจแม่ผมไม่ได้ตั้งใจ
กันไม่ใช่เหรอน้องวิว
คุณครูรอบที่สองแล้วนะ
ไม่ได้ตั้งใจ
เมื่อกี้
ผมไม่ได้ตั้งใจแล้วตกใจ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว คุณครูเนี่ยแหละคนทรยศ
เดี๋ยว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 ทำไมสองคนต้องพร้อมกันคืออะไร
ขอประนามคุณครูเป็นคนทรยศ
เราไม่ได้เป็นคนร้ายเราแค่ตกใจ
จับมันไปเผาต่อไปถ้าสมมติว่าเราเป็นคู่กับคุณครูเราจะบอกว่าคุณครูเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษ
อันนี้เราฆ่ากันเอง
เราจะบอกว่า
แล้ว
แป้งว่ารอบนี้คุณครูเป็นแน่นอน บูชายัญคุณครูเลย
เดี๋ยว
ไหน
ใจเย็น
มันใช่ทนตัวมันใช่ทนตัว
เดี๋ยวใจเย็น
เรากดแค้นกันมาหลายชาติแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ได้ตีนะ
การตีกันคนละดอกดอกคืออะไรวะโอ้ยโอ้ยเอา
แบบยืนกัน
เอาอะไรเนี่ยเฮ้ย
เรียบร้อย
ตีกันมั่วตัว
อย่าตีมั่วอย่าตีมั่วฮัลโหล
ก็ตีแล้วก็ตีอ่ะ
เฮ้ยมันตีมันตีอ่ะแล้วเราจะหมดแล้วอ่ะ
ไม่ต้องแชร์ก็ได้
แป้งยังไม่ตายใช่ป่ะไม่
ตีแล้วนะ
เราตายแล้วเราตายแล้ว
เห็นแล้วผมนะ
เขาตายแล้ว
ตายแล้ว
เกือบตายแล้ว
เห็นนะใคร damage เยอะสุดเลย
โอ้ my god
อุ้ยมืด
ยายา
เฮ้ยมี
ไม่
มี
ซูม
ได้รอบไว้ลายขีดความชนสู้
ลงไปลงไป
สู้สู้คุณนิวสู้สู้
นี่เนี่ยเห็นใครขยับอยู่อ่ะ
เนี่ยคนที่อยู่ข้างนอกก็เป็น
นะข้างหลังมัน
คนนอกตลอด
นั่นไง
โอ้น้องไม้
น้องไม้กับคุณแป้งใช่ปะ
ใช่
แรกว่าจะปายาแต่ก็ปาไม่ทัน
แป้งแน่นอน
ตอนนั้น
เมื่อกี้เห็นแล้วปลาไม่โดนตัวแป้งไงมันเข้าตัว
ตอนนั้นแบบขยับไม่ได้พอดี
ผมอุตส่าห์บอกว่าคุณนิวสู้
เราจะต้องเนียนกว่านี้
อ๋อ
ตาหน้าเราจะต้องเนียนกว่านี้
ที่แน่ๆที่แน่ๆคนที่เป็น survival รู้ทริคการหาพวกตัวเองและ
หายไงอ่ะสอนเราเลยดิ
เห็นชัดเจนเลย
ต่อหน้าต่อตาเลยนะ
อ๋อเฮ้ย
ก็ตีกันเอง
เดี๋ยว
อ้าวใครตายแล้วเมื่อกี้
ฆ่าผมทำไม
เอาคุณตายคืออะไร
จะตีมั่วทำไม
เดี๋ยวเมื่อกี้นี้ยังแข็งกันอยู่เลย
เหมือน อันนั้นเหมือน
สายแข็งสายแข็ง
คุณวีผมตายได้ไง
ไม่รู้ไหม
เป็นวิญญาณตามติดคุณวีแล้ว
ตรงกลางแมปนั่นก็คือกิปปุริ
ไอบีแบ็ก
นี้
ไอบีแบ็ก
เฮ้ย
จะไปทำไม
ไอบีแบ็กไอบีแบ็ก
เมื่อกี้คนที่ไม่ได้อยู่เมื่อกี้คนที่นี่ไอ้
ใคร
เฮ้ยอย่าตีตีโซล่า
ธนู
โอ้ยเอือ
ไอบีแบ็กไอบีแบ็กเอาแล้วเอาแล้วไม่รู้ใครตีเออ
เล็กเปล่า
อีกแล้ว
เล็กแน่เลยกิ๊บเล็กเป็น
ไอบีแบ็ก
เกมบุรีไม่
เอาเกมบุรีสู้สู้เกมบุรีสู้ตายคุณแป้งไว้ลาย
ยืนแข็ง
แป้งสู้สู้คุณแป้งสู้ตายคุณแป้งไว้ลายขี่กวางชนตู้
ใครจะมาให้ขี่ควาย
เอาเฮ้ยโอ้โหชัดเจนชัดเจนมาก
ถึงกับอึ้งไปเลย
ชัดเจนมาก
เหลืออีกคนเดียวเหลืออีกคนเดียว
ไม่มีทางที่เขาจะชนะได้เพราะเลือดเขาคือเหลือครึ่งหลอดเอง
การต่อสู้ระหว่าง
ตื้อ
ระยะทาง
ตื้อ
โอ้โห
ตึ๊ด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 
เรียบ
หลับ
ก็เหมือนมวยสดอ่ะ
โอ้ยสดอะไรฟันฉับเดียวตายเลย
ด้วยอ่ะ
เมื่อกี้แป้งฆ่าคนละหนึ่งคน
แป้งตีเราอะเราไม่ได้
ยันเละ
ในการเล่นเลย
เดี๋ยวถาม
พี่กับใคร
เมื่อกี้หนูกับน้องไม้
อ๋อ
น้องไม้กันได้เหรอ
น้องไม้แล้วเหรอ
ดีใจ
บ่อยแล้วนะ
เป็นกันบ่อยจังเลยอ่ะไม่ได้เป็นแค่รอบเดียวเองสองรอบเอง
เมื่อกี้เหมือนตอน
ความเชื่อใจต่ำขนาดนี้
เมื่อกี้เหมือนตอนนิ่งอยู่เนี่ยเห็นใครเดินเดิน
มันเดินได้ทุกคนนะ
คุณนิวขำอะไร
มีคนปิดไฟทำตัวมีพิรุธ
ห้ามปิดไฟ
ไม่เหรอ
คุณลูวี่มีพิรุธ
ไม่ผมเปิดไฟเมื่อกี้
บอกมาว่าเป็นคนบริสุทธิ์หรือเปล่า
ผมเป็นบริสุทธิ์ผมโยนดาบให้ดูเลยอะผมโยนดาบให้ดูเลยอะผมบริสุทธิ์
ดาบอะ
เริ่มการโยนดาบกันแล้ว
คืนด้วยคืนดาบด้วย
ไหม
เริ่มมีการพิสูจน์เริ่มมีการพิสูจน์
บริสุทธิ์โยนดาบให้ดูเลย
แต่จะโยนให้ใครล่ะ
วันนี้เอาดาบไปแล้วไม่คืนดาบอ๋อคืนละโอเค
เออเมื่อกี้เห็นคุณครูคุณครู
โอ้โห
ไอ้บีแบ็คไอ้บีแบ็คไอ้บีแบ็ค
ช่วยหน่อยคุณครูคุณครู
จะได้คุณไอ้
ที่ไหน
ตายเถอะตอนนี้
ติดบุรีกิบุรีคะ
เฮ้ยอย่าตีเราอย่าตีเราอย่าตีเราอย่าตีไอ้ตีเราทำไม
โอ้
เดี๋ยว
ตีเราอะไรตีเราอะไรไอบีแบ็คไอบีแบ็คไอบีแบ็ค
เฮ้ยเดี๋ยวคุณไปตีกิบเล็กอ่ะ
เฮ้ยข้า
คุณครูคุณครูมาตีผมก่อนนะแล้ว
นี่แหละนะที่เขาเรียกว่า
โอ้
สนิททำให้ถูกฆ่า
Chaser rampage มาก
ร้ายกาจมาก
ร้ายกาจมาก
กิบุริร้ายกาจมาก
สองคนนี้
กิบที่เดินเข้ามาใกล้ๆแบบเนียนมาก
เป็นไงล่ะทีมออนเดอะฟอร์ไหมล่ะ
คุณครูไม่เนียนแต่ว่าคุณกิฟอะตอแหลมาก
เขาเรียกว่าให้แตกตื่นคนนึงเว้ยกระจายวงรอบ
แล้วคุณเดี๋ยวคุณพี่เดี๋ยวคุณพี่ตอนเราโดนฆ่าเนี่ยเพราะเราเห็นไอ้คุณครูเป็น chaser เนี่ยเราก็บอกอยู่คุณครูคุณครูทำไมคุณวิ่งหนีอ่ะ
คุณพี่บอกฆ่าเราทำไมฆ่าเราทำไมคุณพี่ตะโกนทำไมครับผมเป็นผมก็ต้องฆ่าดิพี่ เออ คุณพี่ยืนมาก
เดี๋ยวแล้วนิวคุงไปแอบอยู่ตรงเสาทำไม
สลดใจ
โอ้
เฮ้ยเราไม่ได้เป็นนะ
เฮ้ย
ใครเริ่มตีกันแล้วเนี่ย
เฮ้ยเราติดบั๊กเราติดบั๊ก
แป้งทำไมคุณแป้งมาอยู่ข้างนอก
อะไรอ่ะ
ไม่เราติดบั๊ก
มันจะเคลื่อนที่ได้อะตอนแรกอะบางทีนิดนึง ถ้าโดดๆอะ
เฮ้ยอย่าปิดไฟ
มากที่สุด นั่นก็คือ
ไฟ
โตละมีพิรุธสุด
จะบ้าแล้ว
เกี่ยวอะไรเอา
ที่เราดาบ
ไหนเออไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
เอาดาบมาดาบมา
มันดูรู้ได้เหรอว่าดาบเนี่ย
ดาบของเชสเตอร์
เพราะว่าดาบเชสเตอร์จะชื่อว่า Killer Sword ครับ
คุณครูอย่างเงี้ย
งานตีแรง
ความบริสุทธิ์แบบนี้ เอาไปบูชายัน
เอาไปบูชายันเฉย
เขาบริสุทธิ์ใช่ไหมเลยต้องบูชายัน
เป็นคน
บุริโยนมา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 เลยโยนมาเลย
ไม่เชื่อคุณวี่
โยนมา
หลัง
กิบปุริโยนมาเร็วกิบปุริไอ้กิบปุริกิบปุริโยนมาเร็ว
ขอดีเข้าไปเฮ้ยใครตายยาใครตายยาเฮ้ยตาบอดตาบอด
คุณกิ๊บมาแหละเดินอยู่ตอนน้ำแข็ง
กิ๊บเป็นอีกแล้วแหละ
เฮ้ยนิวคูบอก
ปุริ
เฮ้ยแบงค์ตีหนูทำไม
ไอ้
ใจเย็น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 
เฮ้ยผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นี่ไงนี่ไง
กูสารอดตายแกตีตุยแล้ว
โทษ
หรือว่าเอ็งเป็นอีก
อย่ามันเป็นอุบัติเหตุ
คุณครูอย่าไล่ตีคนอื่นถ้าไม่ใช่
ไอเวน
ไล่หาย
ตีคุณครูเลย
กูไม่กล้าทุกคน
ไอ้กิบปุริ
โอ้
กิบปุริจริงด้วยกิบปุริไม่ยอมโดนด่า
เดี๋ยว
ท้ายเราก็เป็นฝ่ายชนะ
เดี๋ยวทุกคนขออะไรอย่างหนึ่งดิพอเข้าเกมใหม่ปุ๊บเนี่ยให้คุณครูโยนดาบคนแรกเลยได้ไหมแม่งตี
โยนดาบ
ไม่ได้ใจอุบัติเหตุ
มันเป็นศิลปะป้องกันตัว
เห็นอุบัติเหตุเนี่ยเห็นบอกว่าไปแล้ว
โอเคโอเค
เมื่อกี้เนี่ยเห็นแป้งกำลังไล่กิฟอยู่ดีๆคุณครูไปตีคุณแป้งเฉย
เออใช่
ตีคุณแป้งครั้งเดียวเราไม่ได้ตีคุณแป้งให้ตาย
นิสัยไม่ดี
ตีคุณแป้งครั้งเดียวเอง
เรากำลังจะฆ่าฆาตกรแล้วกิฟเอาหัวแม่เราดมทำไมเหม็นจัง
ไม่ถาม
แป้งเห็นว่าฆ่าใครเหรอ
เราจะฆ่ากิฟนั่นแหละเราไล่ควันอยู่
เห็นเราเห็นรู้ได้ไงว่าเราเป็นคนร้ายอ่ะ
ไม่รู้เราตามลูวี่บอกว่ากิฟเป็นคนร้าย
ถามง่ายเลย
ง่ายจังเลยวะ
กิฟไม่ยอมโดนดาบอ่ะเราก็เลยรู้
เออใช่
แต่เราเห็นก่อนเพราะว่าตอนทุกคนหยุดนิ่งกันเราเห็นคุณกิฟเดินออกไปไง
มีแป้งอยู่ดีก็ตายคืออะไร
นี่คุณหายออกนี่คุณไงนี่
อยู่นี่อยู่นี่
มา
ตอนที่เราเมื่อกี้ใครเป็นอีกคนหนึ่ง
newzkung ได้เป็นบ้างยังเนี่ย
เป็นแล้วเมื่อกี้นี้
อ๋อเมื่อกี้ newzkung เป็นเหรอ
ใช่คุณดิวบอกผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
โอ้ my god
ปายาเลย
ใคร
ปายา
ใครเอื้อโอ้โหเห็นชัดเจนมากเมื่อกี้
มองไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรเลย อีกคนปายาไปไวๆอ่ะคุณวี่แหละ
ไม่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คุณพี่ไม่ใช่คุณพี่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่คุณพี่ไม่ใช่คุณพี่
เดี๋ยวนะโอ้ยเดี๋ยว
น้องไม้สู้สู้น้องไม้
คนที่ปายาไวๆคนหนึ่งก็น่าจะเป็น
ตายคนเดียว
ไม่ค่อยน่าไว้ใจขออนุญาตเดินวน
ใครทำตัวไม่น่าไว้ใจมั่ง
เดี๋ยวเชื่อผมมาครับ
โซล่าโซล่าทำตัวไม่น่าไว้ใจ
ลาพูดมั่ง
บอกคุณดูเลยเห็นหลังขาว
เมื่อกี้เนี่ย ยังแข็งกันอยู่เลย
ทำไมมันมืดจัง
ไม่ได้โปรด
ปิดไฟอ่ะเปิดดิ
คุณวี่เชื่อผมไปให้
ไม่ต้องใบไม่ต้องใบ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยรู้แล้วใครเป็นโอ้โห
เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้าใคร
ใคร
แป้งสู้สู้
ใครทำอะไร
แป้งไว้ลอย
แบบนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กิฟ
รู้แล้วรู้แล้ว
โอ้ย
รู้แล้วว่าใคร
โอ้ยโอ้ย
คุณกิฟ
แป้งไม่ใช่คุณแป้ง
ฮะไม่ใช่เหรอ
แป้งหาดีๆหาดีๆวิ่งไป
บอกแล้วว่าคุณกิ ฟ
อยู่ไหน
ไปวิ่งไป
ไป
อัน
คนอะไรวิ่งได้ตอนที่หยุดนิ่ง เจเซอร์ไง
คนร้ายมีเพียงหนึ่งเดียว เราต้องหานี่เราหานี่เราอยู่คนละ map กันหรือเปล่าเนี่ย
คือเดินไปเดินมาเดินวนทางเดียวกัน
ไม่เกินคนละทาง
ออกจาก map เราใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ออกจากแบบไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้
มาเอางี้เรามาเจอกันที่จุด save
ไม่เจอกันได้ไงวะ
จุด save ด้วยนะมัน
ไหนเนี่ยไหนออกมาเจ้าคน
ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจนเจน
โอ้ยมาแล้วมันหายตัวมามันหายตัวมามีคนหายตัวมีคนหายตัว
รัวๆเห็นป้าพันรัวเลยอ่ะ
และดูระแวงมาก
เอาแล้วเห็นแล้ว
เดินผ่านก่อนไปผ่านไป
ตาขาดแล้วตาขาดแล้ว
เอายังไงแป้งเอายังไง
เดี๋ยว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 
เต็มหลังเลยเต็มหลังเลยเมื่อกี้
คุณแม่มาหันหลังให้เขาทำไม
นี่มันวิชาซามูไรเลยแล้วน่ะ
เขายืนตบดีๆคุณแป้งมายืนหันหลังให้
พลาดดิ
กิบปุรีอ่ะกิบปุรีอ่ะ
วิชาหกเซียนสไลด์
เขาอะค่ะ
หลายกาจมาก จะแก้แค้น
ฮะ
โซล่าค่าดิวคูได้ปะ
ถามหน่อยตอน
คนนี้ฆ่าผมใครวะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
แน่เลยอ่ะเพราะเมื่อกี้เห็นโซล่ากำลังวิ่งมาช่วยเรา
อ๋อไอคนที่ฆ่าผมคือโซล่านี่เองอุ้ย
โซล่านายเป็นปะเนี่ย
โซล่าไทยเป็น
ไม่ไว้ใจโซล่าไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลยโยนดาบไปดิโยนดาบไปดิโยนดาบไปดิไปไปรู้แล้วใช่ไหมรู้แล้วใช่ไหม
โอ้ยมันเถื่อนมากเถื่อนมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้ย
อะไรของเรา
โยน
เยี่ยม
โอ้ยสุดยอด
อะไร
นี่มันใช้
ตายใช่ไหม
เดี๋ยว
โซล่าเป็นกับใครเอ่ย
นิว
ผม
แน่เลยนิวคุงตีทีนี้ไม่
พี่คุณพี่
หลอดแล้ว
ไม่มีการสเปลอะไรทั้งสิ้น
อนุ
เรารู้เราไม่ไว้ใจนายเรารู้
อนุ
ตายแล้ว
ไปดูแป้งฟันตาย
มากันน้องวิวไปก่อนเลย
แป้ง
ไม่ผิด
ญี่ปุ่นลีโยนดาบไปญี่ปุ่นลี
ได้
โอเค
2 คะแนน
เอา